วันนี้เอาบรรยากาศนวราตรี วัดแขกนะครับสีลม นวราตรี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็จะเป็น กิจกรรมการไหว้ ที่เจ้าเจ้าเจ้าที่หรือว่าเจ้าแบบว่า องค์ต่างๆครับที่ใครที่นับถือศาสนาองค์ไหนเอ้ยใครที่นับถือองค์ไหนนะครับก็สามารถมาไหว้กันได้ในงานนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ที่จัดขึ้นแถวสีลมนะครับ ก็จะเริ่มจากถนนสีลม จนถึงวัดแขกเลยครับ ก็ตั้งขบวนกันแบบยิ่งใหญ่อลังการมาก ปิดถนนไปฝั่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เป็นแบบ ใหญ่มากนะครับ ปิดถนนฝั่งสีลมไปถึง เซนต์หลุยส์แถว นู่นนะครับ ก็คือแถววัดแขกครับ ก็คือแบบ ยิ่งใหญ่มาก อยากให้ทุกคนได้ลองมาดูนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นการเข้าทรงองค์เจ้าต่างๆนะครับ บรรยากาศก็จะมีการเต้น เนี่ยเห็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่คนเจาะปากอ่ะ เหมือนแบบเขาก็มีการเสกน้ำมนต์ลงนะครับ ก็ งานดีเยอะครับ งานนี้ก็อยากให้ทุกคนได้ลองมาดูนะครับ คือแบบจัดกิจกรรมได้สวยงามสมชื่อเสียงมากนะครับ อยากให้ทุกคนได้มาเป็น นี่แหละเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะครับ คือแบบยิ่งใหญ่อลังการมากจริงๆครับ อยากให้ทุกคนได้มาลองดูนะครับ คือเขาจัดงานได้ดี บรรยากาศยิ่งใหญ่ อันนี้ตอนนี้เราถ่ายอยู่ที่ช่องนนทรีนะครับ บี ที เอส ช่องนนทรีเราเดินจากจนสุดถนนเลยนะครับ เดินออกมาแบบ ผมต้องลงไปในคลองนะครับ คือลงไปเดินข้ามคลอง กลัวตกน้ำอยู่ แต่ก็อยากกลับบ้านนะครับ ก็คือแบบคนมันเยอะมันออกไม่ได้จริงๆนะครับ ต้องมุดกันนะ เนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ หากใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ได้ครับ